สู้เต็มที่ สู้เต็มที่ ใจเย็น ช่วยหน่อย
บ้าแมลงภู่ แมลงภู่น้องๆแต่งเป็นแมลงภู่ไงสีขาวเฮ้ยปุ้ม
ค่ะป้า
เจ๊ เจ๊ เจ๊เจ๊ ปุ้มเก่ง เขาไม่ใช่นักร้องอาชีพผมว่าเขาทำในขนาดนี้พี่ถือว่าโอเค
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงจริงจริง
เนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้ไง
ไม่เสียแรงที่พี่ได้สอนหนูได้สอนเคล็ดวิชาต่างๆ
เข้าตู้ มาคุณตั๊กอีกรอบหนึ่งคุณ
มาดูกันมาเอาละ
จะเหลือไหม
เฮ้ยแต่เขาทำได้โอเคแล้วล่ะพี่ว่า
ตอนนี้สื่อมวลชนไม่เสียหน้าแล้วเพราะมีปุ้ม จริง
โอเคเอหรือบีครับ
คุณปุ้มแพ้พี่ตั๊กไม่ต้องเศร้าเลยวันนี้สมศักดิ์ศรีทำได้ดีจริงๆจริงๆแต่ว่าที่ต้องให้พี่ตั๊กชนะเนี่ยก็เพราะว่าพี่ตั๊กแม่ก็คือแม่
ปุ้มถ้าสู้กับตัวเองมาตรฐานตัวเองนะปุ้มชนะ
ชนะ
ชนะเลยนะไม่เสียชื่อเป็นผู้ประกาศ
ไม่ได้ชอบ
เอามีใครทำเสียชื่อไว้เหรอพี่
อย่าไปพูดถึงเขาเขาเขาขอโอกาสแล้วก็ต้องให้เขานี่ครั้งแรกของปุ้มถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ยอดเยี่ยมเลยพี่
แต่ว่ายังดีไม่พอสำหรับมืออาชีพอย่างพี่ตั๊ก
ตั๊กเขามืออาชีพแล้วโอเคนะตอนนี้ครับ
พี่ปุ้มทำดีวันนี้ทำดีครึ่งแรกดีพอครึ่งหลังที่จำไม่ได้เหมือนสภาพอากาศเปลี่ยนกันทันหัน ลมแปรปรวนอ้าวฝนมาซะอย่างนั้นหาไม่เจอแต่ว่าวันนี้เหมือนเหมือนพี่ปุ้มแบบคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่ปุ้มจัดเต็มเลยเต้นทุกอย่างคือแบบมาสนุกสนานเฮฮาน่ารักแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าพี่ตั๊กทำได้ดีมาก
ต้องบอกว่าพี่เป็นแมลงที่ให้ความสุขคนมากเลยอ่ะ
สนุกสนุก
คือมันจะมีคนสวยสักกี่คนที่ยอมแต่งเป็นแมลงสาบแบบนี้ ออกทีวี
แพ้ไม่ว่าแพ้ไม่ว่าถ้าชมอย่างนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แต่งเป็นเห็บหมาแต่งเป็นเห็บหมาให้เลย
แต่เราเราต้องยอมแพ้เนาะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาทำการบ้านเป็นประจำอยู่แล้ว
คุณก้องห้วยไร่สองครั้งซ้อนยกให้ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนี่ดู
ก็เวลาที่เราแข่งกีฬาถ้าเกิดว่าเขาตกรอบแรกมันก็ก็เสียใจแต่ไม่เสียใจมากถ้าลองว่าผมยกให้เขาเข้ารอบเข้ารอบไปเรื่อยๆแล้วก็ไปแพ้รัดชิงล่ะ
วางแผน
โอเคนะขอบคุณครับ
โอเคครับ
คุณปุ้มเก่งเฮ้ยผมชอบนะผมชอบเก่ง
คุณปุ้มเชิญไปล้างตัวทำได้ดีกว่ามาตรฐานเชิญ